เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวานมันไหว หยุดที่ทุกอย่างมันไว้เพราะผมละเลิกกันไปจะเหมือนเป็นความ
ล้ออะไรบ้านผมมันหลายรอบแล้ว เออมันหลายรอบแล้วมีปัญหาอะไรมา ว่ามันหลายรอบแล้วไม่รู้มันเป็นอะไรกับผมนั่งไหน ไอ้นาย แล้วมายกล้อใส่บ้านผมเอา มันมีปัญหาหลายรอบแล้วแล้วผมมาทำคือมันผิดตรงไหน มาตรงนี้ห้าตรงนี้ถึงก็ติดตรงนี้อะไรมาวะ แล้วเอาเอา โหลแก้ว เนี่ยนายเอง ไหนถือมีดตรงไหนถือมีดตรงไหน
การห่วงน้องชายก็ไม่ผิดอะไรความเป็นพี่ชาย แต่พระที่เป็นพี่ชาย ควรห่วงความเป็นพระตัวเองให้มากกว่าห่วงน้องชาย ถ้าทำแบบนั้นมันทำลายศาสนาด้วยทำลายภาพลักษณ์ของตัวเองด้วย ถึง หมายหมายถึงว่าไม่มีสติ เขาเรียกว่าไม่มีสมณสัญญา ไม่ได้หมายรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรทำอะไรได้ไม่ได้ อย่างนี้เป็นเรื่องความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าไม่มีความรู้สึกความเป็นพระอยู่ในตัวเอง ก็เลยทำอะไรแบบฆราวาสแบบอันธพาลแบบนักเลง ก็ขอให้พระใหม่ๆทั้งหลาย บวชมาแล้วต้องนึกถึงความเรียบร้อยดีงาม คือนึกถึงศีลธรรม นึกถึงวินัย ถ้าไม่มีวินัยแล้ว มันไม่นำเราไปดีไปวิเศษไปต่างได้ ถ้าคุณเอาความโทสะ ไปความรักน้อง แล้วจะไปถอดตะบงจีวรอะไรกันแบบวุ่นวายอย่างเงี้ย มันเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของพระใหม่ พระใหม่ในประเทศไทยคงจะเป็นอย่างองค์นี้ ร้อยในล้าน หนึ่งในแสน เขาไม่ทำกันนะ ถ้าบวชใหม่แล้วต้องสังวร ทำตัวเหมือนสะใภ้ใหม่ พุทธเจ้าบอก พระบวชใหม่ต้องทำตัวเหมือนสะใภ้ใหม่ ไอ้นี่มันกลางเกินเหตุไปแล้ว ก็ขอให้ ตั้งสติใหม่ ผิดแล้วแล้วไป ใหม่ต้องไม่ให้เกิดอีก เจริญพร